โดยสบายดีสบายดีเดอ้อพี่น้องว่าสุขสุขคนเมื่อนี้ซาแะเน้อยกะอยู่เพื่อนคือเกา้าพี่น้องเลยกับลูกทายแลยกะกับสามีทะเลน้อยพ่นบได้ไปกาลน้องมื้อวพน่นมีเวียกไปทางนอกหน,น่้อยหนึ่งเนาะแะ้วกะผลต๊พีนน่น้องยังพันไปนงเครื่องพากันสิบเรียมออกไปหาพอบ้านเนะาะหัวทะเลน้อยย่ายสำนูกัวมาอยู่ที่ ไปหาพ่อบ้านเพิ่นไปหาพวนาโนวยเพิ่นว่าเวลาเสียเงินเสียค้ำมันนั่นอันนี้สีเห็ดอะไรเนาะโอ้ยว้าฝนตกพี่น้องเลยเพิ่นฝนตกแล้วพี่น้องเลยคุณตกลิ้นพี่น้องเลยจักเครื่องตากไว้แถวแคมหัว่ะก็ดิวนตกให้ตะเกียงหมดท่านแห้งเลยปะปู่ป้าเลยป้าเลยพี่น้องเย ตองไหมไว้เห็ดหัวนะก็ได้ฮะมันหยิบมันหยับคนก็ไรโต๊ะกระเล็กติดปากอย่างเี้ยดอกไม้ใกล้สิลกออกแล้วเหรอพี่น้องเยคนโต๊ะมัอนี้ก็เลยบริลลกกว่าสิลกมื่อนี่นี่เป็นนเลสาววันทิพย์ตัวเลิมน้อยผักกาดก่อนนี่ยนี่กระยาเกิดแต่เสียร์ยาอลไรออกแล้วมันเกิดใหม่เบิ่งดูตัวคนงานตัวหักกระตือนนอนวะลูกนุ่งปุ๊บเหี่ยวปั๊บ อ่ะเนียวโงนะคะก็นุงว่าบรรยากาศดีเลยพี่น้องไอ้ืมนี้อยู่เพือนสวนนี่เลยพี่น้องเลยงปุ๊บเหี่ยวะสอบนั่นกัห้อยลนยังหกพี่น้องเอ้เสียออกเลยได้เธอหนึ่งมันกระปุ่งขึ้นมาใหม่เลยบอนเดตแต่แจงเสียเนี่ยออกขันมันบดเดตเสียมันบดตายพี่น้องมันกระขึ้นมาอ้ยโยโ้พโอ้โอ ทั้งในบ้านท to าดผูมาเลยผูกรกมาเลยผูบรรยากาศกัดึ้มาเลยผกต้องผูได้เ้ยผูกป้าผูเสียงฝนโอกโมาทางในผูกในบ้านผูกมาเสียงคนเฮงรีพี่นงเลย เสีย่ยออกไปนอกก็ไปบ่ได้แล้ววันนี้คนตกแหงจ้ำบ่ได้เลยโทรศัพท์กินขา้าวเช้าแล้วว่าสิออกนอกผัดข้าเลยพี่นอกก้องฝนตกเสียลูกไปน้ำมาปยยัญหนฝนทำเลยโจสกอนโอห้็เสีย่ยคนดูหน้าอย,ยู่พ่อแต่วันบุญทันมาหดพี่ทั้งนี้มันตกมันยิงมันหยับซื่อวิทย์เลยได้ทางนี้ยังไปทางในบ้านอยู่เลยเห็นเยอะมากล่ะ กี่ยังสะไปดีกินยังฮะกินงอเด้อคาคอเด้อยำเด้อคาคอเด้อกินดีกว่าฮะกระตื้นนอนจะอ้าวจะอ้าจะอื้มเขียวฟงจะใช่ซาเลมน้อยพี่น้องเอ้ยเพื่อนถ่ายคลิปกับลูกชายแต่ละมือกันเลยได้มาหัวอะไรได้มันมันหยับมาหัวอดิว่าซาเลมน้อยเพิ่นจะไปเวียกมันนี่ฝนรีบฝนพะโตกนี่ มีโอากาสพี่น้องมึเต็มคิวเด้พวกนี้นะว่าเพื่อซีใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> อยากมันดอก <c oughs> บางมือกับบนยอดอยู่บางมือกับมีเวลามื่อนี้สามีเพิ่อนไปไปเวียดมีพัวลูกแม่กันเลยใน่าหนะในแจักเล็กจักหน่อยพอมันมันสว่างในตาในน้อยนึง <c oughs> หน้าก็เข้าผ้าพี่น้องเลยตั้งแต่ได้ลูกมาอยู่กับหน้าคาเฟ่จักสีทาอย่าง ออเสียวท่ากับท่ามันกระบออกพี่น้องเลยท่าบางมือกับบริท่านี่ซื้อมามันแพงแะไรก็บ,บ่อยากซื้อมันได้ท่าอันนี้ธรรมดาอันนี้แหละในกล้องมันบระห็นสิพีน้องพี่น้องเลยกระแทกกล้องสดอยู่ถ่ายมันบปรห็นสิมันมันแจ้งเนี่ยวันนี้มันเราบระห็น <c oughs> ปกติเองกันโอ้ย <c oughs> น่าขับฟ้าอันสบายดีลูกอันนี้ พอบปไไปการพ่ออยู่เพื่อนนํามือน,นี่ฮะเป็นกระมี่หมู่เลยมีผู้ผ้าลินเลยอันนี้เดี๋ยววดีฝนตกพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนหน่อยเพื่อนชวนน้อยนี่เลยหไหมขาเชิญขัข้วหนาเพื่อนขั้วกับคนตกห้ามผูกเปียกเพื่อนขัว้วอัน เป็นครัวอันนั่นพี่น้องเลยเปิดคือน,น้ำกระสอบกันเลยคนตกลินพี่น้องเอ้ยเพื่อนชวนน้อยเพื่อนน้อยเฮานี่แหละเพื่อนน้อยกับลูกน้อยอยู่สามคนพ่อมแม่ลูกพี่น้องเลยค่ะพี่น้องเบิง่งชมคลิป e p ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สาลมน้อยกับลูกกับสามีในเด้อ อยู่เพื่อนอยู่ชาตอยากถ่ายคลิปพอมีรายได้เสริมเลี้ยงคนน้อยนี่เลยพี่น้องเลยกินขนมกินมากไม้มมมอยี่นี่กับมองกับเม่งพี่น้องเลยแต่ละมืออยู่กับเม่งสองคนพวัวไกการแล้วก็อยู่กับลูกสองคนแต่ละมือกันลูกกับบมูมีหมูเป็นยังน้อยอยู่คนอื่นกายมาคนกด็ดีใจเห็นเด็กนอ้อยกายคนอยากล่นนำ้ำ ปืนทางยังน้อยปลีดน้ำหมูประทันได้ไดเห็นงั่วก็ดีใจเห็นยังกายพึ่งกาดีใจเห็นยยอยากโยกคนน้อยพีนอน้อะเว้ยี่ลาแซบบรลุแซบบอ่อมเที่ยวกินบางอกี่น้นาเว้ยบางงอกเผินเ้ามหไฮนาเชาเพื่อนชวนใกล้กันเผินเอามใไ้เินเผินนหมกม่วงก็มบางงอาากบางผักเผินเ้ามะห้ตลอด สังกายออกมาสวนแล้วเพื่อนกนมามาเวให้บางมือก็ซื้อขนมมาให้บางมือก็หม่เสียวพ่อเป็นซื้อขนมมาให้พ่อเผื่นออกไปซื้อให้อยู่ย่างๆอยูอย่หรือ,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 อหอยไว้ในถุงโองขนมนเพื่อเลยดิกินข่าวกินขนมนบัตน,นี้เพื่อไข่ฮะก็เศร้าพี่น้องเพื่อขี้งหอนเพื่อบอกกินข่าวโดนเป็นทิดแล้วบัดน,นี้เอายาให้กินเลยไข่เลยค่ะ ยังว่าให้เพื่อนกินข้าวไลายๆเพื่อนอยากขนมก็ซื้อให้เพื่อนเพื่องี้มาช่องมายิ้มกูยิ้มยิ้มยุ่งอยู่บำบำลุงยังให้เพื่อนอ้วนขึ้นนี่พี่น้องเลยเดี่ยบบอินขนมมือละทงพี่น้องระวังมือพอไปการบุมีรถจักอยู่เฮือนพอไปละกันบุมมีเนี่ยไปซื้อให้ละกันพอซื้อมาให้แต่ตอนเช้าทงหนึ่ง แม่กระเบงให้กินเบงให้ผืนกินแบบว่าเจกมาให้กินพอแต่ผืนกินเบื่อแล้วก็เอาหอยเมียนเอาหอยเมียนแล้วก็บดผืนยาอีกก็ให้ผืนขี้อีกชงหนึ่งจนขำหมนเลยจนโผล่มาบม่มีหลดไปพี่น้องอย่างมันกระไกลมันหลัดออกไปบ่ไดแต่ขี้หลัดไปได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้มันผืนเห็ดหัวเห็ดสวนมันตันเลยมันหลัดอย่างไปบ่ไดแล้วมันไกลพี่น้องเลยมีแต่ไั่มาผู้ใหมีรหลจักพันขีหลถดมากพี่นกอ ซื้อมาฝากคนณอิตรนอยู่เพื่อนกันลูกสองคนแบกมือมันยากมันก็ยากเลยพี่น้องเลยกินไปเลยกินเผาพี่น้ำกันจะเลมกลเป็นคนง่ายๆกินง่ายๆกต่สบายอยู่พี่น้องเลยอ่าตกมาเลยตกมาฉันไม่ส่งฉันไม่ได้หมัดขึ้นหลังแนั่นสายส่งยานเลยพี่น้องเลยคุณได้หมัดจองอย่างนี้คือแล้วเซ่บบ่แซ่บบ่ลูก าเห็ดคลิปก่อนจักสีเห็ดเนื้อใดพี่น้องเอ้ยจังสีมีคนเบิ่งหลายแจ็กเห็ดคอนเทนต์เนื้อใดเนาะเพราะแต่ได้ถ่ายอยู่เพื่อนก่อนเ่วงนี้กินมะงง่อนี่กินมังงนดำพี่น้องมาเลยลูกชายฉันลำน้อยกินมะงงอหม้อทไรพ่อน้ำมันหาย่ะมาก็ได้กินครั้งแรกได้มังง่อนี่มันบวชสูมี เย็นคุณเขาไปซื้อตลาดตัวบ้นใกล้ๆฮะนี่มันบมีมีแต่พูดคุณไปตลาดใหญ่หรือว่าคุณไปนั่นหรือมีทั้งกินแต่มาเกี้ยงนะในกินดุอยู่อันงอนไปกินเลยเอา้ามาเกี้ยงมักมังกรนี่กับตลาดลักเตะมีไหนกินดูไปน้ำพ่อ,อคุณไปยังไงวนตุกรพี่น้องเลย จะสาดขางเดชเมียนลังมือก็ขางเลยไปทำไมเป็นนะพ่อไปบนตกพี่้องเลยบรรยากาศบนตกลิน,นกน๊นกกันก๊อกหมักบวบก๊กหมักอือ้อหมักฟักทอ,องอะไรเนาะ ใช้แลมน้อยพังไว้กับกระลังขึ้นกระลังโค่นถิ่นมามแล้วก็ให้ผืนยาวๆเลยใช้แล้วเศษข้างถิ่นเพิงเอาขนมเป็นน่าสังอนองใช่พอหลักกินเบิร์ดแล้วขนมค่ะอขนฝนต๊ะเลยนงเพื่องน้องลูกกันนอนตื่นเลยว่าสิเขับในบ้านสวัสดีคราบ ของการบ้านบปได้ไปช่ำเร็จนี่ฝนตกเข้ามาทับแรงตัวพันลาเวียกมือนี่อยู่พี่เขาไปหาพ่อบ้านไปหาหัวหน้าหน่วยง่ายมาอยู่น้ำพึ่นแล้วดิไปหาเพื่อนหัวหน้าหน่วยไปเอาเบอร์โทรน้ำพึ่นเอาเบอร์โทรไปให้เพึ่นนี่ลาเพึ่นมีเวียกมีงานลเพึ่นโทรมาหาเสียเงินค่าบ้านน้ำบ้านน้ำเมืองเลยพี่น้องฝนตกช่ำนี่ค่ะโอ้กินเน่กินเน่กินเน่แกมากินอะไรบางหัไหน่อไว ừ tốt ừ. không ừ có đi qua Nó có bán nổi nhì nè Nấm như vậy dễ gì ừ ạ kho chứ ừ. nhầm คนโตน๊ะข้วาวเพื่อนขัวใส่เด็มนวดเปียกอะไรพี่น้องเลยมึงย่องเบิ่งก่อนคนโต๊ะอะไรกับหัวเขาแล้วเปียกแล้วว่าสิไปดังไพ่อันเห็ดกินอยู่เขาสิไปดังไพ่ปิ้งเขียดเลยพี่แก้วเขียดคนเขียดเลยครับคนโต๊ะลยมรหาข้อใด อ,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 อืมอืพอพอมพนนน้นกับมึงเนีือบรรยากาศอ่ะพี่น้องเลยฮะตุ๊กทำไรพร้อมครับมันพูน้องเคยเพิ่นกลอกมาแจนแต่เม่ไปลูกกัญยงน้ำลังโอ้ยอ่าตุกฝนตก ้นตกป้าก็เริ่มขึ้นแล้วบนทางเสียกแล้วทางไงรุ่นเรือนขับปนางเรื่องป้าอุบนกับเรือนปนางต้องออกอยู่พี่น้องพอดีงาม เด็ดยังเที่ยวเด็ดยันงนี่มดุตเตมีต่งมดุตเตมีอ,อ,อ่าตัวฝนตกฝนตกห้ามเมื่อครัวห้าอีกแล้วค่ะอ่าไปอยู่น้ำพอน

เอตื้มมั้ยอตื้มมั้ยอ่าโตวันได้ดังไพอีกแล้วเนี่ยฮะเปียกหมดเลยวันดังไพก็เปียกหมดเลยพี่น้องใส่ผู้ฝนตกใส่ผู้เนี่ยเอากระเป๋ายิบนิบนิบเลยค่าขึ้นไปมุ้งนั่นราหัวใส่กบแต่สิดีใจไงฝนพายใสเที่ยวฝนพาใส่เที่ยวแหละ คนฆ่าเขาตูบแล้วอ้เกียงไม่เคยส่งเลยนะเกลียอ่ไหยบนตกลินมันเม่นมัวานนี่คือวคนตกแล้วแดด้อนเอ้าช่วงสีเฮ็ดปวกสีออกอยู่พี่น้องเลยตบดอกกระเจียวกาเริ่มป่งง กำล,ลังป,งปุงคือถูกกะังปูงเด็กินยังค่ะเกกินยังอ่าตกหุนตกหุนตกหุนตกแล้วนี่ยหุนน่นตกห้ามหาแล้วหุวนตกห้ามเลย Bye bye, าบายด้ดดนะวสบายดีตัวมือด้อตัวมือตานะตาโน้ตาใหญ่สบายดีละไม่ไปแล้วโอาจชอบผอนกันนะโอ้ยอ,อยู่เนี่ยก็ยยยเสือเ่อมเทียบจะแปลงตัวบรรยากาศบนต๊ะนอนละมยเที่ยวบนโตกไปนอน้ว มาต่อแบงก์เลยก็แค่ดูแต่เห็ด อ,อ้าวบนพระแล,ล,ล้พี่นงเยใช้ลคินี้ชาำน้อยกับคอร่ากอม่พี่น้องไปก่อนเนอ,อพี่นงองฝนตกแหงเลยบาย,บายบาย,บ,ายบายบายดี